เต้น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 ฟลิปเต้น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 ชูแอปเปิลแอปเปิลเธอจะกินไหมไม่กินโยนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปคว้าคาราเธอเดินมาคว้าแอปเปิลกินไปอร่อยดีอีกคำและอีกคำกองซูมออกเห็นชื่อเพลงและชื่อเกมแล้วก็เดินไปแล้วกินไปไปสู่ลุ่มบนเขากินหมดแล้วก็ทิ้งไปเศษแอปเปิลเปลี่ยนกลายเป็นเขาเร็วลงมาเงาเป็นสีดำชัดเป็นสีขาวชูมือขวาขึ้นมาแล้วบวกนิ้วชี้ไปมาให้เราต้องงงมือกลายเป็นแอปก็ได้ยังไงก็ไม่เข้าใจแต่ที่เรารู้ก็คือทำกระถางแตกซะงั้นเศษมันกระเด็นไปหมุนไปมากลายเป็นแอสเลียวทำท่าเต้นยึกยักแล้วก็ควางดอกไม้ที่กลายเป็นมีดมีดดันเปลี่ยนกลายเป็นเสื้อของแอสเรียวแล้วหันมาชูมือซ้ายแล้วขวาแล้วก็ยิ้มใส่หน้ากล้องซูมเข้าไปกลางตัวหัวใจมันเริ่มจะสลายแต่ดันเปลี่ยนกลายเป็นแกสเตอร์ขึ้นกลางจอแล้วหลุดเข้าไปจากนั้นมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้มันคืออะไรเป็นภาษาอะไรสักอย่างซึ่งกูนั้นก็แปลไม่ออกตัวสุดท้ายมันกลายเป็นเรือหมุนๆของริเวอร์แมนดูท่าทางกำลังลงเรือแล้วปิดมันโผล่มาจากไหนกองซุ่มมาเข้าไปที่ฟรีสพาไพรัสพบวดออกมาชูกระดูกขึ้นไปบนฟ้าก่อนชี้มาไปทางฉากดำกระดูกนั้นเป็นรูปแซนเสกบลัสเตอร์ออกมาด้านซ้ายแล้วหันไปเสกเพิ่มอีกข้างก่อนที่มันจะเริ่มต้นยิงสว่างจ้าเพราะฉากสีขาวแสงลีลงคาราโผล่มาและตัวฟริตโผล่มาทางขวาแล้วทั้งสองก็จับมือกันปาหมุนหมุนเป็นดวงจันทร์เนสเต็ปบุกง่ายหน้าขึ้นมองแล้วก็ก้มหน้าลงร้องไห้ก่อนที่จะหลุดไปจากจอกองแผ่นมาที่เมกาตอนซูมเข้าไปเงยหน้าขึ้นมากำลังหันมองตรงขึ้นฟ้าแต่จืดจางจนขาวหมดจอม่วงส้มเขียวไม่รู้ว่าเขานั้นเป็นใครมีคาถาต่อยมวยและนูแวนชูมือตัดไปเป็นฟรอกิตริมซันโมสมอนแล้วนั้นเป็นใครไม่รู้หันมายิงปืนเอาหน้าใครโดดมาฟาดด้วยใบไม้เป็นแม่ทอเรียวกำลังกวาดพื้นใบเมเป็นลุงลอยแล้วนั้นใครหมุนตัวไปจนสุดจอซุ่มหาพาไพรัสแซนก็โผล่มาชูมือขึ้นฟ้าหันไปมองหน้ากันแล้วก็เก๊กพร้อมกันตัดไปเป็นดวงตาซุ่มเข้าไปเจอโอเมก้าฟาเวกองแผ่นไปที่ปากที่มันกำลังเริ่มจะปิดลงอาปากออกเราเห็นเป็นนูคาลาหมุนตัวหนึ่งที่สะบัดผมแล้วเชิดเพื่ออะไรฮะคารามองเห็นเงาอะไรอ๋อมันคือที่มีนี่เองปากกานั้นคงเขียนไม่ออกไม่เสียดายเลยควางทิ้งไปนุ่มมาเฟสก็โผล่เข้ามาสดน้ำชาแล้วก็แปลกใจว่าน้ำชาทำไมหมดเร็วแล้วหยดเดียวเธอก็จะเอาซุ่มเข้าไปที่หยดน้ำชาเป็นไปเป็นด็อกเตอร์อัลฟรีมองขึ้นฟ้าก่อนจะปล่อยมือให้ฟิงเกอร์ล่วงล้นลงมาเจ้ามานั้นวิ่งหนีอะไรหรือว่ามันวิ่งตามอะไรพุ่งลงน้ำดังดิ่งสุดจอก่อนที่จะดำหายจากไป แล้วหอกนั้นพุ่งมาจากไหนก็หันไปพบกับอันไดจับหอกมาชี้ไปข้างหน้าหอกอันไดก็เป็นหอกสามงามเมื่อแอสกอร์ยื่นมาจับหอกแอสกอร์ยกหอกปัตตปาแล้วก็ได้แต่ถอดหายใจน้ำอะไรหยดไหลลงมาหยดน้ำน้อยที่ร่วงจากฟ้าตกกระทบกระจายออกมาขึ้นกระทบรวมเป็นแอดเลียวและเข้ามาในร่างเฮเปเดตยายคาราแยกฉากเข้ามาชูมือขวาให้สูงขึ้นฟ้าส่วนฟิตแอบกบท่ามือขวาแล้วหันมาทำยานหมุนวนหมุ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 นหยุดหยุดหัวใจแตกแอปเปิลลอยล่นใส่มือแล้วฉากดำ